พอพอครับพอ
มาไล่เลยมาไล่เลยจกปูรอ
ไปไหนต่อครับเนี่ย
จกปูนรอคุณมาไล่ผมเข้าร้อง
ไปไหน อุ้ยไม่โดน
ได้เฮียนี่ได้ตำรวจเฮียนี่เหลี่ยมกูนี่จำไว้นะมึงกันนั่นแหละได้ ขอให้กูไล่สักรอบนึงเถอะกูจะมาปวดตำรวจกูต้องมาขอร้องให้ตำรวจไล่กูอะไรเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะ มากูจกปูนรอแค่นั้นแหละ มาแล้ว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  ดีใจว่ะ โอ้ยคุณตำรวจผม ได้เหลี่ยมนะ เหลี่ยมนะกฎประเทศก็มีบอกนะไม่นั่นนะ ชนเรียบร้อยตัดเกาะอีกหนึ่งรอบแค่นั้นแหละได้คุณตัดเกาะนะคุณจำไว้ดีนะคุณตัดเกาะรถผมอะดูดิดูดิดูดิ ผมยังไม่ทันได้ขึ้นรถเลยจกปูนยังไม่ทันได้เสร็จอะดูคุณจะเล่นดิคุณมาซ่อมรถผมเลยดูตรงๆเลยน่ะ
นะครับ
โอ้คุณยิงน่ะยางแตกเลยคุณยางหลังแตก ไม่เชื่อลงมาดูเลย ลงมาดูดิ
ไม่แตกแตกได้ไงผมยิงฝั่งนี้
แตกเนี่ยแฟบเลยลงมาดูดิ เอาไม่เชื่อลงมาดูลงมาดูลงมาดูลงมามาขึ้นรถดูมาขึ้นรถดู
ยางไหน
ยางหลังไงมาขึ้นรถดูเร็ว
ยางหลังไหน
เนี่ยลงมาขึ้นดูดิ
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้อ่ะมาดูขึ้นมาขึ้นมาขึ้นอ่ะลง
ฝั่งไหน ฝั่งไหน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 
ฝั่งซ้ายลงมาขึ้นเร็ว
ฝั่งซ้ายยางหลังซ้ายใช่ไหมถ้าผมยิงแล้วมันแตกนะ
เอาก็มันแตกแล้วว่ะน้องไปยิงทำไมอ่ะมาขึ้นดูไม่เชื่อ
ไหนบอกใครบอกแตกครับ
มาเชื่อไม่เชื่อลองขึ้นดูขึ้นดูอ่ะขึ้นดู
ใครบอกแตก ไหนไหนไหน
ขึ้นดู
ขึ้นดู ดู
<laughs> เฉลี่ยกูแค่นั้นแหละ อ่อนให้ก่อนล้อหนึ่งแล้วกัน ตำรวจชนได้ ความเหมือนกันเลยสัตว์ เฮีย ไปแค่นั้นแหละ หลุดชัวร์ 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 <laughs> หลุดชัวร์กันนั่นแหละ หลุดหลายได้แค่นั้นแหละนี่แกเหลี่ยมกูตำรวจไม่รู้ ตำรวจไม่ทันเหลี่ยมเลยแกเสียเหลี่ยมกูหนึ่งแค่นั้นแหละ จริง รอดแล้ว โคตรชิวอ่ะเดี๋ยวขับกตีก่อนแล้วกันนะ นี่ดูทรงแล้วยิงล้อกูโชว์ด้วยแม่งวะ หยุดชิวอ่ะน้องมานี่ไม่ทันได้ผมไม่เหินเลย หาตำรวจอยู่ก่อนหาจะไปหาขี่รถกวนตำรวจก่อนแล้วกันเนาะ อยู่ไหนอ่ะ ว้ายไม่โดนว้าย ว้ายตำรวจยิงไม่โดน อันนี้อะไรอ่ะ ไม่กดไปก่อน เฮ้ยตำรวจเร็วๆหน่อยเร็วดีชักช้าว่าเสียเวลาเร็วๆรีบซ่อมรีบมา
อะไรครับเนี่ยใครครับใครครับเนี่ยเนี่ยใครครับเนี่ย
ได้แค่นั้นแหละจำไว้นะนี่ตำรวจนะครับเราเลยนาทีนะ
ใช่ไหมแล้วครับเนี่ย
ขึ้นโอ้โหเคได้เล่นอย่างนี้นะ ได้เล่นอย่างนี้นะเล่นอย่างนี้นะเล่นอย่างนี้นะ เล่นอย่างนี้นะ
ใช่
เล่นอย่างนี้นะน้องเล่นอย่างนี้นะจำไว้นะ คุณรู้ป่ะผมขับอะไร
อะไรครับเนี่ย
ผมขับ R32 แค่นั้นแหละนี่ต่อให้3ยางด้วย เฮียขึ้นไม่ได้ เลี้ยงเลยกู3ล้อแค่นั้นแหละ ให้ก่อนด้วยให้ก่อนด้วยมาดิ ตำรวจคุณเล่นเหลี่ยมนะ <laughs> เหลือล้อใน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 เอาดิเอาดิไอ้ใกล้ๆคุณก็ผมไม่ลงอ่ะผมเหลือล้อในอ่ะ เฮ้ยเหลือล้อนอกนี่หว่า ชนตำรวจคุณชน คุณชนนะตำรวจเมื่อกี้
ได้ซ่อมไหมล่ะซ่อมไหมล่ะ
หมุนนะหมุนนะเมื่อกี้รถหมุนเลยคุณชนนะเมื่อกี้เห็นคาตาเลย เนี่ยคุณตำรวจ
ขอล้อคืนนะครับ
ได้ครับได้ครับคุณก็ซ่อมรถคุณดิ
300 นะครับ
ซ่อมรถคุณที่น่ะ ไม่ซ่อมเหรอ
ไม่ทำไมอะครับไม่ทำไม่เป็นไรครับ
ไปถอยหลังถอยหลังไปดิ
อ้าวโหจบละ
นั่นแหละน้องสามล้อ นี่ลุกแรงกว่าขนาดแหละตะลัวตะลัวตะลัว ตะลองงอ่ะ มา แค่นั้นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวหลุดน้อง นี่เดี๋ยวหาว่าพี่นั่นอีกนะโกงไงไม่เคยโกงใครอ่ะตรงเลยดูดิ แต่ไม่ ไป หลุดอีกแล้วอ้าวเฮียกล่องซ่อมหมด <laughs> เอาเป็นว่าอ่อนให้ตำรวจแล้วกันนะ แบบดูดิครับ4 3 ลม400ยังเอาไม่ลงอ่ะจะเหลี่ยมมูไปแค่นั้นน่ะ ไป ชิวอ่ะแค่นั้นน่ะ ไปไปไปชิวเกินอ่ะโอ้โหตำรวจโอ้ ดูดิเจอเหินไปไม่กี่เหินเองสองเหินยังอ่ะโอ้ไม่ แต่สภาพรถกูแม่งจะพังแหล่ไม่พังแหล่สุดยอด ไป เก็บก่อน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  ของซ่อมมา3 กล่องแล้วกันมา เฮียกูทำแค่นี้แหละ ไป รอดแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ก็นะครับทุกคนก็รอดอ่ะจริงๆเลยอะโหต้องเหินหลุดเลยงงชิวชิวเกิน ตำรวจเอาไม่ลงอ่ะตรงๆเลยไล่แค่1 คันนะเนี่ยรถนี่ยังไม่ได้จูนนะรถเดิมๆนะไม่ได้ตรงไม่ได้แต่งอะไรด้วยนะ มีแค่เปลี่ยนสีนะ เอาไม่ลง ของจริงบ้าน300จะเอาไม่ลงอ่ะน้องคิดเอาเดี๋ยวไอ้ทรงเหลี่ยมทรงเหลี่ยมได้ตำรวจอ่ะแค่นั้นแหละอ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ see you บ๊ายบายครับเจอกันครับบ๊ายบายไปแล้ว